อุตุนิยมวิทยาได้พยากรณ์เอาไว้นะคะว่าจะเป็นช่วงที่อากาศร้อนที่สุดสำหรับปีนี้เลยทีเดียว
รับผลกระทบจากการปนเปื้อนของสารเคมีต่างๆในดินแล้วก็ในน้ำนะคะ
หิมาลัยละลายไปหมด ส่งผลให้เทือกเขาหิมาลัยในปัจจุบันแทบจะไม่มีหิมะปกคลุมอยู่เลย
30 วันนี้ยังไม่มีฝนตกมาช่วยเจือจางความเค็มในแม่น้ำเจ้าพระยา ก็อาจจะทำให้น้ำประปามีรสกร่อยได้ค่ะ
รู้ไหม เรากำลังจะไม่มีน้ำกิน อีก 30 ปี ธารน้ำแข็งบนยอดเขาหิมาลัยจะละลายเกือบหมด กระทบถึงแม่น้ำหลักในทวีปเอเชีย ทั้งโขง สาละวิน แม่น้ำเหลือง และแม่น้ำแยงซี รู้ไหม เรากำลังจะไม่มีน้ำใช้ น้ำเค็มรุกคืบถึงอยุธยา 111 กิโลเมตรจากอ่าวไทย น้ำดิบมีค่าความเค็มสูงเกินกว่าจะผลิตเป็นน้ำประปาได้ รู้ไหม เรากำลังจะไม่มีป่า ป่าฝนเขตร้อนที่มีเพียง 6% ของโลกกำลังถูกทำลายลงอย่างรวดเร็ว ป่าต้นน้ำเมืองไทย 8,600,000 ไร่ กลายเป็นภูเขาหัวโล้น รู้ไหม ดินบ้านเรากำลังจะตาย 40 ปีของการใช้สารเคมีและการเผาหน้าดิน ส่งผลให้ความสมบูรณ์และสิ่งมีชีวิตในดินถูกทำลายเกือบหมด รู้ไหม เรากำลังทำลายโลกใบเดียวของเรา ภาวะโลกร้อนกำลังส่งผลกระทบถึงทุกชีวิต โลกกำลังก้าวสู่ยุคสูญพันธุ์ใหญ่อีกครั้ง สิ่งมีชีวิต 3 ใน 4 สายพันธุ์จะสูญพันธุ์ภายในแค่ 2 ช่วงอายุคนจากนี้ไป รู้ไหม ทำไมทุกคนรู้ แต่ไม่ลงมือทำ
ไม่มีเวลาหรอก
ไม่ใช่เรื่องของเราหรอก
โอ๊ย ใช้เงินตั้งเยอะ ใครจะทำไหว
ไม่เห็นมีใครเขาสนใจเลย
เรื่องมันใหญ่เกินไป หนูจะไปทำอะไรได้
สนุกสนุกไปวันๆเดี๋ยวก็ตายละ
คืองานที่ยากที่สุดคืองานเปลี่ยนคน เราต้องสร้างวินัยในคนไทยขึ้นมา ให้ทำกับโลกใบนี้ใหม่กตัญญูต่อโลก ดูแลโลกใบนี้ และก็ลงมือทำแบบที่พระองค์ท่านแนะนำ
แต่ที่เรียกว่าทำแบบคนจน คือทำวิธีการแบบคนจน ไม่ได้มีการลงทุนมากหลายอย่างของเขา เราก็ทำไป ทำแบบคนจน
ที่นี่ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติมาบเอื้อง ที่ซึ่งแผ่นดินเคยถูกทำลายด้วยเคมีจากการทำไร่อ้อย วันนี้ที่นี่กลายเป็นโอเอซิสของผู้คน เป็นทั้งที่พักกายและพักใจ
พื้นดินดาน แห้งแล้งเพราะมันเป็นเขตเงาฝนเดิมเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์มันจะฟื้นขึ้นมาด้วยปรัชญาของพระองค์ท่าน เราก็อยากรู้อยากพิสูจน์ทฤษฎีนี้ก็มาตัดสินใจเลือกพื้นที่นี้ ลงมือทำเราอยากรู้ว่าแล้วชาวบ้านทำมันจะได้ไหม ที่ไม่ได้ใช้เงินงบประมาณของรัฐแบบที่ชาวบ้านทำตามได้ซึ่งพระองค์ท่านเรียกว่าแบบคนจนซึ่งอาจจะดูไม่หรูหราไม่น่าทึ่งไม่เป็นวิชาการนักทรงตรัสว่ามันอาจจะไม่ sophisticate นะที่ชาวบ้านแบบเราเนี่ยทำ มันอาจจะไม่ sophisticate แต่มันได้ผลนะมันเป็นที่พึ่งของคนได้จริงๆ ถ้าเราสร้างชีวิตอย่างมีวินัยใช้อย่างประหยัดไม่ใช่ใช้แบบทำลายทุกสิ่งทุกอย่างจนแผ่นดินก็ไม่เหลือฝนตกมาก็จะชะที่โคลนลงมาทะลักทลายลงมาบาดเจ็บล้มตายกันไปพอฝนหยุดก็เจอภัยแล้งกันอย่างรุนแรงมนุษย์ก็จะอยู่ยากมาก ปี 2547 ทรงปรุงสคส.ด้วยพระองค์เองเป็นรูปประเทศไทยเนี่ย มีระเบิดอยู่รอบประเทศเลย4ลูกนะแล้วก็จุดชนวนแล้วง่ายๆก็คือทั้งเศรษฐกิจทั้งสังคมทั้งสิ่งแวดล้อมทั้งการเมืองมันจะวิกฤตตรงกลางก็มีคำว่าสามัคคีเป็นพลังค้ำจุนแผ่นดินไทยเป็นคำเตือนที่พระองค์ท่านทรงเตือนไว้ ต่อไปนี้เราต้อง จัดระบบการศึกษาใหม่ทำการปฏิรูปครั้งใหญ่เลยเป็นการศึกษาของคนทั้ง70ล้านคนเลยที่จะมาเรียนรู้ที่จะสร้างวินัยในตัวเองที่จะเรียนรู้ให้ลึกซึ้ง ถึงปรัชญาของพระองค์ท่านซึ่งโลกเขายอมรับแล้วว่าเนี่ยคือทางรอดของโลกมันจะทำให้โลกนี้ยั่งยืนได้ ก็ต้องมาเรียนรู้แล้วก็ลงมือทำและก็ลงมือทำแบบที่พระองค์ท่านแนะนำคือทำแบบคนจนนี่แหละ
วัตถุประสงค์หลักโคกหนองนาโมเดลจริงๆที่เราทำกันอยู่เนี่ยเรากำลังสร้างจุดเปลี่ยน สิ่งที่เราออกแบบแล้วเขาเรียกว่า Biosphere Design คือการออกแบบพื้นที่ชีวิต นะ ถ้าเราทำอย่างนี้หลายๆจุดเนี่ยสิ่งที่เรากำลังทำเนี่ยโคกหนองนาโมเดลไม่ได้แก้ปัญหาเล็กๆแค่การจัดการน้ำ วัตถุประสงค์เราต้องการให้ศาสตร์ตัวนี้ แก้ปัญหาโลกเรื่องภาวะโลกร้อน เราต้องคำนวณถึงว่าแล้วค่าออกซิเจนที่มันเพิ่มขึ้นมาล่ะป่าที่มันเกิดขึ้นมาล่ะ ไอ้ค่าคาร์บอนเครดิตที่เข้ามาคิดขึ้นมาล่ะมันจะตอบสนองต่อการแก้ปัญหาภาวะโลกร้อนอย่างไร ถ้าจากแสนจุดเป็นล้านจุดอะไรเงี้ยมันจะแก้ได้แล้วเราไปทำโดยใช้ศาสตร์พระราชาซึ่งใช้หลักธรรมะธรรมชาติธรรมดาง่ายๆนี่แหละแก้ให้เห็นว่าไอ้ภาวะโลกร้อนที่มันเป็นปัญหาใหญ่ทั้งหมดของทั้งโลกเนี่ยทั้งอเมริกาทั้งอะไรทุ่มกันเป็นแสนล้านเหรียญอะไรเงี้ยมันยังแก้ไม่ได้แต่ประเทศไทยเราทำโดยใช้หลักศาสตร์พระราชาเนี่ยเราจะแก้ให้ได้